สวัสดีค่ะ สาวก all new ไม่ควรพลาดเลยนะคะ วันนี้นะคะเซลล์พี่สายลมนะคะ มี all new นะคะ มาให้คุณลูกค้านะคะ เลือกถึง 4 คันเลยนะคะ คุณลูกค้าเริ่มกันที่คันแรกนะคะ Isuzu D-Max All New นะคะ เครื่อง 1.9 ปี 2016 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ ราคาเพียงแค่ 349,000 บาทผ่อน 6,000 นะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ ลูกค้าค่ะ คันที่สองนะคะเป็น Isuzu D-Max All New Space Cab นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ คันที่สามนะคะ ลูกค้าขาเป็น Isuzu D-Max All New ปี 2021 นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาและคันสุดท้ายนะคะพระเอกของเรานะคะ Isuzu D-Max All New เครื่อง 1.9 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว X Series นะคะ ลูกค้า ราคาของเขานะคะ เพียงแค่ 569,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคะผ่อนอยู่ที่ 10,000 นิดๆนะคะ ตัวนี้ไมล์น้อย ปีใหม่ไมล์น้อยผ่อนถูกราคาถูกนะคะ บอกเลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ใครที่เป็นสาวก all new ออใจนะคะ มาเลือกกับเราได้เลย ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ all new ทั้ง 4 คันนี้นะคะ ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกรายการนะคะ และที่สำคัญนะคะ เสียเบียร์พร้อมเปย์5,000 บาทได้ทุกคันนะคะ ลูกค้าค่ะ รถทุกคันของเรานะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะเซ็นสัญญาให้ถึงที่นะคะ เรามีรถสไลด์ส่งรถให้ฟรีถึงที่บ้านเลยนะคะ สามารถมาดูรถเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เต็นท์เบียร์เจริญยนต์นะคะ สาขาบ้านการเหลืองนะคะ ลูกค้าค่ะบ๊ายบายค่ะ